สวัสดีครับก็มาพบกับช่องทโรกราฟในคลิปที่แล้วผมก็ได้นำเสนอข่าวลือของ KAMEN RIDER GEATS IX ในรูปแบบสีดำกันไปซึ่งในช่วงเช้าวันนี้ก็ไม่ต้องลือกันอีกต่อไปเพราะมากันแน่นอนกับ KAMEN RIDER GEATS IX ในรูปแบบสีดำที่ออกมาจาก teaser สั้นๆของหนังโรงประจำฤดูร้อนนี้พร้อมกับคำโปรยว่าผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ในส่วนของรูปลักษณ์ก็คงต้องบอกว่าเหมือนกับ GEATS IX เป๊ะแต่สลับคู่สีจากสีขาวและแดงเป็นสีดำและ neon blue ซึ่งผมว่าก็ดูเข้ากันดีนะครับและอาวุธของเขาก็จะเป็น Racing Sword แบบสีดำสลับชื่ออย่างเป็นทางการของไรเดอร์คนนี้ก็ยังไม่มีการเปิดเผยแต่จากข่าวลือก่อนหน้าก็บอกกันว่าจะใช้ชื่อ KAMEN RIDER IZANAGI นอกจากนี้ในตัวอย่างก็ยังเผยรูปของเหล่าตัวละครหลักในเรื่อง KAMEN RIDER GEATS ความน่าสนใจก็คือชุดของตัวละครดูเหมือนว่าพวกเขาจะอยู่ในยุคที่แตกต่างกันเนองก็เหมือนจะอยู่ในยุคไทโชมิจินากะก็ใส่ชุดแบบคาวบอยซึ่งถ้าอ้างอิงจากสามไรเดอร์ที่ประกาศไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ดูเหมือนว่าเนื้อเรื่องอาจจะถูกแบ่งเป็นสองฝั่งก็ได้นะครับอาจจะเป็นฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออกตอนนี้ก็คาดเดากันไปก่อนยังไงเร็วๆนี้เราก็น่าจะได้เห็นตัวอย่างกันแน่นอนและแถมท้ายกันอีกเล็กน้อยกับร่างฟอร์มใหม่ของ KAMEN RIDER TYCOON ที่กำลังจะปรากฏตัวขึ้นใน KAMEN RIDER GEATS ตอนหน้าชื่ออย่างเป็นทางการก็ยังไม่มีการเผยออกมาแต่จากข่าวลือก็คาดเดากันว่านี่จะเป็นการใช้โชกุนบัคเคิลหนึ่งในความน่าสนใจของร่างฟอร์มนี้คือดูจะเป็นการย้อมมาจาก KAMEN RIDER TYCOON Command Form และ KAMEN RIDER GEATS IX สีดำก็ใช้อาวุธ Racing Sword สีดำพอมาลองนึกๆดูแล้วหรือว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นร่าง Command Form กันอีกแล้วก็ได้เพราะชิ้นส่วนโดนย้อมกันไปหมดแล้วยังไงก็ต้องมารอลุ้นภาพเต็มๆของร่างใหม่ของ TYCOON ว่าจะมีรูปร่างออกมาเป็นยังไงแต่จากโทนสีที่ออกมาผมว่าก็ดูดุดันกันดีแล้วคนอื่นๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับ KAMEN RIDER GEATS IX ในรูปแบบสีดำและร่างฟอร์มใหม่ของ KAMEN RIDER TYCOON ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ